เก็บตกมาย-อาโปออกงานแพ็คคู่แจกรอยยิ้มสดใสจนติดเทรนด์ เก็บตกโมเมนต์ต่างๆของมายภาคภูมิและอาโปณัฐวิญญ์หลังจูงมือออกงานแพ็คคู่แจกรอยยิ้มความสดใสความสุขจนติดเทรนด์ เป็นคู่ซี้พี่น้องคนสนิทที่ยังเดินหน้าฮอตไม่แผ่ว สำหรับมายภาคภูมิและอาโปณัฐวิญญ์ที่คิวงานยังแน่นแบบจุกๆทำงานพบปะแฟนๆล่าสุดทั้งคู่มีโอกาสไปออกงานแพ็คคู่อีกครั้งเรียกว่าเห็นมายที่ไหนต้องเห็นอาโปที่นั่นงานนี้ทั้งคู่เลยไม่ทิ้งคอนเซปต์หล่อและอารมณ์ดีแจกจ่ายความสุขความสดใสอวดโมเมนต์ชวนฟินแถมสร้างรอยยิ้มให้แฟนๆไม่หยุด แฟนๆเลยอดใจไม่ไหวขอแชร์ภาพโมเมนต์น่ารักคู่นี้ผ่านแฮชแท็ก เซ็นทรัลเอมบาสซี x มาย-อาโปทำให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้ว